สวัสดีค่ะ มาพาทำของกินวันนี้จะมาพาทำเค้กกล้วยหอมนะคะ เค้กกล้วยหอมเนี่ยเป็น ขนม เค้กที่ กินง่ายค่ะ อร่อย เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ มีส่วนผสมก็คือไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ น้ำมันคาโนล่า กล้วยหอม กล้วยหอมเนี่ยเอาให้สุก งอมนะคะ แต่ให้เปลือกน่ะ งอมแต่ข้างในยังสีขาวอยู่นะคะ แล้วเขาจะให้ กลิ่นของกล้วยหอม ที่อร่อยค่ะ แล้วหอมด้วยนะคะ ถ้างอมจนเกินไปเปลือกเป็นสีดำเลยก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่า กลิ่นมันก็จะไม่น่าอร่อยนะคะ แล้วก็มีแป้งค่ะ แป้งแล้วก็เกลือ ในแป้งนี่นะคะร่อนแล้วนะคะ แป้งผสมกับเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูค่ะ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมา ตีไข่นะคะ ตีไข่ ผสมกันก่อนนะคะ เราตอกไข่ใส่ชามก่อนนะ ถ้าเราได้ไข่ใหม่จะยิ่งดีนะคะ เวลาเราไปซื้อไข่เราต้องบอกแม่ค้าว่าเราจะเอาไปทำขนมค่ะ ถ้าเราได้ไข่ใหม่นะคะ ไข่สดเนี่ย ขนมเราก็จะออกมาสวยงามอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ใช้ไข่ไก่6 ฟอง สูตรนี้นะคะ จะได้ขนมประมาณสัก 30 ชิ้น ไข่6 ฟองนะคะ จะได้ขนมประมาณ 30 ชิ้น เดี๋ยว ลองทำดูก่อนค่ะ นะคะ เราจะตีไข่ กับน้ำตาลกับเกลือค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราจะตีด้วย เครื่องมือนี่นะคะ ใช้สปีดต่ำนะคะ ถ้าเราต้องการให้ขนมฟูนุ่มมากขึ้นเราจะตีไข่ให้ขึ้นฟูนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ ถ้าคนไหนต้องการให้เนื้อขนมหนักๆหน่อยก็อาจจะตีแค่ผสมให้แค่เพียงส่วนผสมเข้ากันก็พอ เพิ่มสปีดนิดนึงนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลให้ผสมเข้ากันจนกระทั่งขึ้นฟูนะคะ สังเกตดูนะคะว่าขึ้นฟูหรือยัง ส่วนผสมไม่มากนะคะมีไม่กี่อย่างสามารถทำกินกันได้ในครอบครัวนะคะ เพราะว่าหน้านี้กล้วยหอมก็ราคาไม่แพงค่ะ หวีละ20 บาทก็มีประมาณ12 ลูกนะคะ เมื่อเรากินกล้วยหอมไม่หมดเราก็เอาที่เหลือมาทำขนมได้ค่ะ นะคะเมื่อทำเสร็จแล้วเราจะเอาไปใส่บาตรก็ได้หรือจะทำให้สมาชิกในครอบครัวกินกันก็ได้นะคะ ตีก่อนนะคะตีไปก่อนตีไปเรื่อยๆค่ะแล้วสังเกตดูว่าขึ้นฟูหรือยังน้ำตาลละลายใส่กับไข่ดีหรือยังนะคะ น่าจะได้แล้วค่ะ ฟองอากาศเยอะนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็จะไล่ฟองอากาศทีหลังนะคะ นี่ค่ะขึ้นฟูแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะใส่ แป้งนะคะ ใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งนี้เราจะร่อนผสมกันกับเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผงฟูนะคะร่อนสัก2 รอบ ร่อนเพื่อให้แป้งเขาโปร่งนะคะ พอเรา เอาแป้งลงไปแล้วก็ตีต่อค่ะ คนนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเขาฟุ้งกระจาย อุปกรณ์ที่จะนำมาใช้ก็ควรจะให้เหมาะสมกับ วัสดุของเรานะคะ ขนมเราว่าเราใช้เยอะไหม ใช้ นี่ค่ะ เราจะใช้ สปีดต่ำก่อนนะคะ เห็นไหมคะ แป้งก็ฟุ้งกระจาย แล้วทีนี้พอเราใส่แป้งแล้ว แป้งเขาก็จะหนืดค่ะ หนืดเข้ากันกับ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องรีบ นะคะ ค่ะตีแป้งให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ทีนี้เราก็จะ ใช้พายนะคะ กวาดแป้งที่อยู่ข้างๆ ตอนที่เราผสมแป้งลงไปนี่จะหนืดหน่อยนะคะ ผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ในขณะที่เราผสมแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้น้ำมันคาโนล่าค่ะ น้ำมันคาโนล่าค่อยๆเทลงไปนะคะ เทลงไปค่ะ ในขณะที่เทเราก็จะ ผสมแป้งไปด้วยนะคะ เทน้ำมันให้มันเป็นสายนะคะ โอ้ น้ำมัน นี่ใส่ไปเพื่อให้ขนมนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ โอ้โห เทจนเป็นสายจนน้ำมันหมดเลยนะคะ ขั้นตอนไม่ยากค่ะ เครื่องจะทำงานหนักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าแป้งเยอะ น้ำมันยังไม่หมดเลยค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ แป้งหนืดมากเลยค่ะ เดี๋ยวใช้พายตะล่อมหน่อยนึงนะคะ ให้เราสังเกตดูนะคะว่าเนื้อแป้งกับส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่กล้วยหอมลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่อง ตีแบบนี้นะคะ จะใช้ตะกร้อก็ได้ค่ะ ตะกร้อมือนะคะ แต่ก็คงจะเหนื่อยหน่อยเนาะ กล้วยนี่ก็ บดให้จนละเอียดนะคะ ละเอียดเลย กล้วยหอมมากค่ะ กล้วยนี่เขาจะมียางเนาะก็เวลาปอกพอถูกลมปั๊บเขาก็จะดำค่ะแต่เค้กกล้วยหอมก็สีเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วค่ะไม่ต้องวิตกกังวลนะคะว่าขนมเราจะดำหรือเปล่านะคะไม่ดำค่ะ ขนมเวลาอบออกมาแล้วสีจะสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะใส่กล้วยลงไปนะคะ กล้วยนะคะถ้าเขาสุกมากงอมมากนะคะเขาจะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเวลาเราใส่น้ำตาลเราก็ลดน้ำตาลได้นะคะถ้าใครชอบหวานก็ เพิ่มน้ำตาลนะคะถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใช้ สปีดต่ำนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ ให้กล้วยกับแป้งส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เราจะคนไปทางเดียวกันนะคะ คนไปทางเดียวกันค่ะ นี่ค่ะเริ่มเข้ากันแล้ว พอเราใส่ กล้วยลงไปนะคะแป้งก็จะเบามือขึ้นค่ะ ก็ดูจะนวดง่ายขึ้นนะคะ เราไม่ต้องปั่นนานนะคะปั่นแค่พอเข้ากันค่ะ พอแค่กล้วยเข้ากับส่วนผสมของแป้งกับทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องไป ปั่นนานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเอามา ใส่ถ้วยนะคะแล้วอบ สลัดออกหน่อยนึงนะคะ ทีนี้เราก็ใช้พายตะล่อมนิดนึงค่ะคนให้ถึงก้นเลยนะคะ ให้เนื้อขนมเข้ากันดีค่ะ วันนี้ทำสองสูตรค่ะ นะคะเดี๋ยวจะเขียนบอกใต้คลิปนะคะจะเขียนสูตรเดียวนะคะ ถ้าเราต้องการสองสูตรเราก็ ค่อยเพิ่มจำนวนนะคะ เราก็ อันนี้กล้วยเยอะก็เลยทำสองสูตรนะคะ แต่เดี๋ยวจะเขียนไว้ในคำอธิบายว่าทำสูตรเดียวนะคะ เนื้อขนมหอมมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรา มาเตรียมอุปกรณ์ ถ้วยแล้วก็ ท็อปปิ้งนะคะวันนี้จะโรยท็อปปิ้งด้วยค่ะเดี๋ยวมาเจอกันอีกก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ เราเตรียมพิมพ์ถ้วย จีบแล้วก็ถ้วยกระดาษจีบแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาหยอดขนมแล้วก็แต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งค่ะท็อปปิ้งก็จะมี นี่ค่ะอัลมอนด์ slice นะคะอัลมอนด์ slice ช็อกโกแลตค่ะ ใส่ให้อร่อยค่ะเรามีอะไรก็ใส่ไปนะคะ ลูกเกดค่ะ นะคะลูกเกดแล้วก็ อัลมอนด์แล้วก็มะม่วงหิมพานต์ค่ะ เดี๋ยวเราจะหยอดกันเลยนะคะ หยอดให้เกือบเต็มถ้วยเลยค่ะอุ้ย เวลาหยอดก็ระมัดระวังนะคะอย่าให้หกเลอะเทอะ นี่ค่ะหยอดประมาณนี้นะคะ อ้าว ไม่ให้หกเลอะเทอะก็หกเลอะเทอะจนได้ค่ะ ก็ระมัดระวังด้วยนะคะทำเบาๆมือค่ะ โอ้โห หกเลอะเทอะค่ะต้องเอาออกค่ะไม่งั้นเวลาอบก็จะเลอะค่ะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเวลา อบนะคะเขาก็จะเลอะนะคะเขาก็จะอันนี้ค่ะ ตามจริงแล้วถ้าเราใส่ถุงบีบก็ได้นะคะ แต่ มันก็ทำให้เราเสียเวลาค่ะ ใช้ถุงบีบก็ได้ค่ะ ก็สะดวกค่ะสะอาดด้วยสะดวกแล้วก็ นะคะกะดูค่ะใส่พอดีๆนะคะ ถ้วยหนึ่งก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟไว้ค่ะ ของที่นี่นะคะเตา เขาเรียกเตาติ้งใช่ไหมคะ ก็จะใช้ไฟประมาณ180ไฟบนไฟล่างนะคะ เป็นเตาไม่แพงค่ะราคาถูก ราคาไม่ถึงพันนะคะ สามารถอบขนมทำขนมจนคุ้มแล้วค่ะ เวลาทำขนมนะคะไว้สำหรับทานในครัวเรือนนะคะไม่ได้เอาไปขายค่ะ บางทีเราก็ทำแจกให้กับพี่น้องเพื่อนฝูงค่ะ หกเลอะเทอะอีกแล้วโอ้ยเนาะ ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะทำงานนี่ เรียวๆเลยค่ะ นะคะเช็ดไปค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาอบก็จะไหม้ค่ะ หยุดย้อยย้อยหยุดโอ้ช้อนก็จะหล่นค่ะโอ้ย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  ทำงานก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะ ถ้าใจร้อนขนมก็จะไม่สวยค่ะ นะคะเวลาเราทำขนม เราก็ต้องใจเย็นๆทำให้สวยงามค่ะ ขนมจะได้ออกมาสวยๆนะคะ ออกมาสวยๆแล้วก็อร่อยค่ะ เค้กกล้วยหอมนี่สามารถเอาแช่ตู้เย็นไว้มาอบวันหลังก็ได้นะคะ ถ้าวันนี้เราไม่ว่างที่จะอบ เราผสมแป้งไว้แล้วเราก็แช่ตู้เย็น แล้ววันหลังเราว่างเรามาอบได้ค่ะ แต่ เราก็ทำให้เสร็จเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าผลงานของเราเป็นยังไงนะคะ ออกมาสวยงามไหมอร่อยไหมนะคะ ค่ะทีนี้เราก็จะแต่งท็อปปิ้งนะคะ ท็อปปิ้งค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็อัลมอนด์ค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์หมดค่ะ ไม่ได้ซื้อมาไว้นะคะ แต่ก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ ท็อปปิ้งนะคะ จะใส่มากใส่น้อยได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่เรานะคะ เพิ่มความอร่อยให้กับขนมค่ะ เดี๋ยวใส่ลูกเกดด้วยค่ะ ลูกเกดใส่สักนี่ค่ะ ใส่เยอะก็มันจะเวอร์ไปค่ะ เอาสัก โอ้เยอะแล้วค่ะนี่เยอะ เยอะมากก็ไม่ดีค่ะ ทีนี้ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนี่เป็นช็อกโกแลตสดค่ะ ต้องแช่ช่อง freeze ไว้ โอ้ อุ้ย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  เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราจะเอาเข้าเตาอบนะคะ เราจะอบที่ไฟ180ไฟบนไฟล่างนะคะ แล้วก็ จะอบใช้เวลาประมาณ22นาทีค่ะ แต่ก็ต้องดูหน้าเตาก่อนนะคะ ถ้าขนมสุกก่อนก็เอาออกก่อนค่ะ นะคะ เวลาอบขนมเนี่ยอย่าทิ้งหน้าเตาไปไหนนะคะ ต้องอยู่ตลอดค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าเตาอาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เอาเข้าเตาอบก่อนนะคะ นี่ค่ะ ขนมก็กำลังอบนะคะ น้องฟูมากเลยค่ะ ยังไม่สุกเลยนะคะ เดี๋ยวเหลือเวลาอีกหน่อยนะคะ โอ้โห น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าสุกแล้วเราค่อยมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร สวยจังเลยนะคะ ฟูแบบนี้ก็ ถูกใจคนทำเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวขนมสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวออกมาจากเตาค่ะ เอาออกมาจากเตากระแทกสัก 2-3 หนนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมยุบนะคะ แล้วเราก็มาผึ่งลมไว้ที่ตะแกรงค่ะ ค่ะ เราก็เอาออกเลยนะคะ อุ้ย ช็อกโกแลตเละเลยค่ะ ว้าย นี่ค่ะ อุ้ย ร้อนค่ะ ร้อนค่ะ อุ้ย ช็อกโกแลตเขาละลายค่ะ ไม่ work ค่ะ เราออกจากพิมพ์นะคะ ผึ่งขนมไว้ค่ะ จะได้ไม่เป็นเหงื่อนะคะ เพราะว่าความร้อนเขา เวลาเขาคายความร้อนนะคะ ขนมจะได้ไม่เป็นเหงื่อค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ให้เย็นแล้วเราจะมาชิมกันนะคะ เรียงขนมให้สวยงามค่ะ ร้อนนะคะ ต้องระวังค่ะ ทำอะไรกับความร้อนนี่ต้องระวังนะคะ นี่ค่ะ เราต้องเรียงขนมให้สวยงามนะคะ ผึ่งลมไว้ค่ะ ช็อกโกแลตเขาร้อนแล้วเขาเยิ้มเลยค่ะน้องคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอบที่เหลือค่ะ นะคะ วันนี้ก็มาทำขนมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เค้กกล้วยหอมค่ะ นะคะ ถ้าชอบใจ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขนมนะคะ จะอร่อยก็ขึ้นอยู่กับใจของเรานี่แหละค่ะนะคะ ช่วยติดตามด้วยนะคะ ขนมเค้กกล้วยหอมอร่อยอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ จะพาทำอะไรอีก เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ